สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกบัวแดงมาแนะนำค่ะ ดอกบัวแดงนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาวเก้าเซนติเมตรค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่สองจับตรงรอยพับเอามาคล้องหนึ่ง ต่อมาเส้นที่สามจับตรงรอยพับเอามาคล้องนะคะสองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่หนึ่งมาว่างนะคะ กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างเอ่อริบบิ้นจากทางขวามือพับไปทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นจากข้างล่างไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านไปทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้พับกลับลงมาค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบมา เริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือให้พาดเฉียงปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สองเส้นคู่แบบนี้แล้วตั้งฐานขึ้นไปค่ะ ให้ชี้ฟ้าขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นเส้นที่เราทำคือเส้นนี้เขื่อนเอาเส้นนี้หลบมาก่อนลูก ต่อมานะคะ ให้จับปลายริบบิ้นให้ชี้มาทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมา เสร็จแล้วนะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบนให้เราพับกลับลงมาค่ะ หลังจากนั้น หลังจากนั้นให้สอดลงไปนะคะ ที่กลีบดอกนี้ค่ะ กลีบดอกสีขาว นี่ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อมาเส้นสีบานเย็นให้จับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้ขึ้นไปด้านบน แล้วก็พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีบานเย็นค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นสีบานเย็นหลบมา พับกลับ ตั้งขึ้นไปแบบนี้ พับกลับลงมานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ค่ะ ทีนี้เราไล่ดึงทีละเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงไล่ทีละเส้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ